สวัสดีค่ะแม่ส้มนะคะ และนี่น้องดีจังค่ะวัย สิบสอง วันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ แม่เจอปัญหาเรื่องการแหวะนมของน้องนะคะ เพราะว่าเราอุ้มน้องในองศาที่ไม่ถูกต้องนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเจ็บข้อมือค่ะ เวลาอุ้มน้องที่แบบไม่ถูกท่าอีกเช่นกันนะคะ ก็ถึงกับเอ็นข้อมืออักเสบเลยทีเดียว จนแม่ได้มาเจอเบาะอุ้มของ Fundeebaby ตัวนี้นะคะ คือ ตอบโจทย์แม่มากๆเลยค่ะ คือเราสามารถอุ้มเขามือเดียวก็ได้ แล้วก็เปิดให้นมน้องก็จะกินนม ย่ำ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 อย่างนี้ได้เลย <laughs> แล้วก็บางทีแม่ไปธุระข้างนอกแม่ก็ฝากให้คุณพ่อช่วยเลี้ยงได้ด้วยค่ะ เราก็ไม่ต้องกังวลว่าพ่อเขาจะอุ้มลูกถูก วิธีไหมถูกองศาไหมอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยตัวเบาะอันนี้ค่ะ เขาถูกดีไซน์ออกมาแล้วว่า ให้อยู่ในองศาที่พอเหมาะพอดี กับการอุ้มลูกน้อยนะคะ ก็คือหมดห่วงไปได้เลย เราสามารถฝากให้ใครเลี้ยงลูกเราก็ได้ ฝากให้ใครช่วยป้อนนมให้ลูกเราก็ได้ <laughs> สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ แม่ส้มแนะนำเลยว่าอันนี้ควรมีติดบ้านไว้เลยค่ะ
เพราะเบาะตัวนี้นะคะทำให้เราให้นมได้ถูกท่า คือเอนประมาณ สี่สิบห้า องศา สามารถลดการแหวะนม ลดการเกิดกรดไหลย้อนได้ และที่สำคัญเลยเราสามารถให้คนในครอบครัวของเราช่วยเลี้ยงลูกเราได้ด้วยค่ะ
เบาะอันนี้เขาสามารถซักได้ด้วยนะคะ โดยการใช้ น้ำยาซักผ้าอ่อนๆนะคะ ซักเวลามันเลอะหรืออะไรเงี้ย คือ ดีมากแล้วน้ำหนักเขาเบามากด้วยค่ะ เทียบเท่ากับไข่ไก่ประมาณแค่สามฟองเท่านั้นเอง ดูสินอนสบายมากเลย ดูสินอนสบายมากเลย นี่ นี่ นี่